สวัสดีครับ รุ่งสางวันเสาร์ที่ 24 มกราคมก็มาส่องสภาวะอากาศตามปกติเช่นเคยนะฮะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่อุณหภูมิก็ต่ำสุดของลมหนาวจากจีนระลอกนี้ในเช้าวันนี้ก็ก่อนที่พรุ่งนี้มวลอากาศเย็นก็จะเริ่มถอยกลับไปนะฮะ โดยวันนี้ผมจะวิเคราะห์ค่า VPD ประจำวันให้พี่น้องเกษตรกรอีกวันหนึ่งนะฮะอีกวันหนึ่งเพราะว่ายังมีหลายพื้นที่ที่ยังคงมีลมแรงอยู่ ซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสิ่งนี้นะฮะที่ตั้งใจทำมาเนี่ยก็จะมีประโยชน์ต่อพี่น้องมากน้อยแค่ไหนนะฮะ หรือมันจะทำให้คลิปประจำวันยาวเสียเวลาการดูเปล่าๆหรือเปล่าฮะ ก็อย่างที่บางท่านว่าผมมานั่นแหละครับว่ายืดเยื้ออะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ยังไงไปดูรายละเอียดกันเลยครับพี่น้องมองไปที่แผนที่ค่าความกดอากาศ MSLP ในเช้าวันนี้เลยครับวันนี้มวลอากาศเย็นยังคงดันลงมานะฮะในพื้นที่ประเทศไทยอย่างลึกและก็หนาแน่น โดยเราจะเห็นเส้นความหนาวเยอะๆเนี่ยหนาวจัดเนี่ยยังอยู่ในระดับ 1022 เลยนะฮะแปะติดอยู่ตรงชายแดนภาคอีสานตอนบนช่วงสายๆพอดิบพอดีเลยในขณะที่ขอบล่างของมวลเย็นหรือเส้น 1016 ซึ่งเป็นเกณฑ์อากาศค่อนข้างหนาวดันยาวลงไปลึกถึงมาเลเซียเลยทีเดียวในวันนี้ ซึ่งแม้ว่าเราจะเริ่มเห็นระยะห่างนะฮะระหว่างเส้นความกดอากาศเท่ากันหรือไอโซบาร์กว้างขึ้นกว่าเมื่อวานเล็กน้อยแต่ด้วย ค่าความกดนะฮะที่ยังหนักและก็แรงไม่ยอมแผ่วทำให้แรงดันอากาศยังคงมีพลังอยู่นะครับจะส่งผลให้เกิดลม กระโชกระดับพกหวีได้อยู่กระจายตัวในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในกลุ่มของจังหวัดภาคอีสานอย่างยโสธรอำนาจเจริญนะฮะภาคกลางสระบุรีลพบุรีสมุทรปราการภาคตะวันออกก็ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีจันทบุรีและตราด สำหรับภาคใต้ก็ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ พัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส โดยการพัดวันนี้ของกระแสลมมรสุมเนี่ยฮะที่เห็นเนี่ยพี่น้องตะวันออกเฉียงเหนือก็พัดปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยตอนบนและพัดผ่านอ่าวไทยลงสู่ภาคใต้ด้วยกำลังปานกลางนะฮะ วันนี้กำลังลดลงนะฮะซึ่งจุดที่น่าสนใจที่สุดก็วันนี้ก็คืออยู่ที่แนวสอบของกระแสลมด้านล่างนะครับ Wind Convergence เราจะเห็นกระแสลมจากทะเลจีนใต้นะฮะไหลวนผ่านไปแหลมยวนเข้ามาแล้วก็พัดสอบปะทะกันกับลมมรสุมที่ผ่านอ่าวไทยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ ตะวันออกนะครับ ก็การพัดสอบของลมนี้นะฮะ ก็พยายามจะยกตัวขึ้นให้เป็นฝนเยอะๆนั่นแหละครับแต่ ผมดูแล้วเนื่องจากว่าถูกความกดอากาศสูงระดับ 1016 ทีเดียวนะพี่น้องที่มีมวลอากาศหนักกว่ากดทับไว้ก็ทำให้การยกตัวทำได้ ไม่มากหรอกครับดูแล้วก็ผลที่ได้ก็น่าจะเกิดครึ้มๆนะฮะถึงฝนโปรยปลายได้เพียงบางแห่งเท่านั้นครับ ในขณะที่การเคลื่อนไหวของลมบนนั้นประเทศไทยตอนบนยังคงถูกปกคลุมด้วยระบบแอนตี้ไซโคลนของกระแสลมบนนะครับซึ่งหมุนตามเข็มนาฬิกาแต่ก็ เป็นแบบอ่อนๆเช่นเคยนะฮะโดยตั้งแต่ช่วงค่ำคืนนี้พี่น้องจะเห็นเนี่ยศูนย์กลางมันก็ค่อยๆขยับไปทางด้านขวาเห็นไหมครับ ขยับไปทางด้านขวามากขึ้นซึ่งเมื่อศูนย์กลางขยับไปเนี่ยลมที่จะพัดปกคลุมทางตอนบนบ้านเราก็จะเปลี่ยนทิศนะฮะเขาเป็นลมฝ่ายใต้นะฮะตั้งแต่พรุ่งนี้ซึ่งลมทิศนี้ก็เริ่มทำหน้าที่เหนี่ยวนำเอาความร้อนความชื้นนะฮะ พัดยกขึ้นมาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยมากขึ้นไม่ได้กดจมเหมือนเดิมก็จะมีความชื้นมากขึ้นก็เกิดอะไรครับพอความชื้นขยายตัวมากขึ้นก็จะเกิดหมอกในตอนเช้านะฮะ หมอกแล้วก็มีเมฆมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นจากการเคลื่อนไหวของบรรยากาศ3ระดับนะฮะเราก็สามารถสรุปผลกระทบในแต่ละภาคนะฮะ บนโมเดลคาดการณ์ฝน 24 ชั่วโมงได้ทางนี้นะฮะพี่น้อง ภาคเหนือก็อากาศเย็นถึงหนาวต่อเนื่องนะครับในตอนเช้าวันนี้เนื่องจากมวลเย็น 1022 ยังคงปักหลักอยู่แต่จะสัมผัสได้ว่าอากาศไม่แห้งจัดจนเกินไปเนื่องจากลมบนนั้นก็เริ่มอ่อนแรงนะฮะ ก็อาจจะมีหมอกมากนะฮะแล้วก็อาจจะมีฝนหยดได้สำหรับพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสานก็วันนี้ก็ยังคงมีลมกระโชกแรงนะฮะก็ อาจจะอยู่ประมาณที่สัมผัสได้แรงๆก็คือยโสธรและอำนาจเจริญอากาศก็ยังเย็นถึงหนาวหลายพื้นที่นะท้องฟ้าโปร่งเป็นส่วนใหญ่ พื้นที่ภาคกลางนะครับอากาศเย็นในตอนเช้านะฮะแล้วก็ร้อนแดดจัดเลยนะฮะในช่วงบ่ายโดยเฉพาะพื้นที่รับลมอย่างสระบุรีและลพบุรีลมจะพัดเอาความชื้นผิวหน้าดินออกไปอย่างรวดเร็วนะครับ ภาคตะวันออกก็เป็นพื้นที่ที่ลมกระโชกอยู่นะฮะยังอยู่ในช่วงลมกระโชกนะฮะเกือบหลายจังหวัดนะฮะพี่น้องก็จะรู้สึกเย็นสบายจากลมนะฮะแต่ก็ต้องระวังเรื่องลมแรงที่อาจจะส่งผลต่อกิ่งก้านของพืชผลเกษตรนั่นเอง ส่วนบ่ายก็ร้อนเช่นเดียวกับพื้นที่ภาคกลางนะครับ ภาคใต้ตอนบนเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ก็อากาศเย็นในตอนเช้าก็มีลมกระโชกแรงตามชายฝั่ง แต่ก็จะลดลงเหลือบริเวณประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีก็จะไม่ค่อยกระโชกนะครับวันนี้ ทะเลก็มีคลื่นลมแรง ภาคใต้นะฮะชุมพรถึงนราธิวาสวันนี้ก็จะมีเมฆมากมีฝนโปรยปลายได้บางแห่งเนื่องจากแนวสอบของลมทะเลจีนใต้พัดเข้ามาปะทะแต่ฝนจะไม่มากนะครับฝนเล็กน้อยโดยทั่วไปเพราะมวลอากาศเย็นยังคงกดจมอากาศไว้อยู่ครับ โดยจากภาพนี้นะฮะเป็นโมเดลคาดการณ์อุณหภูมิและความชื้นในวันที่ 24 มกราคม พื้นที่ภาคเหนืออุณหภูมิเช้าต่ำสุด 12-16 องศา เซลเซียสนะครับชื้น 85-98% บ่ายสูงสุด 28-32 องศาความชื้น 40-60% ก็วันนี้นี่กราฟอากาศก็เหวี่ยงแรงเช่นเคยนะครับเช้าฉ่ำน้ำจนพืชหยุดคายน้ำนะฮะ VPD 0.1 ถึง 0.3 กิโลปาสคาลแต่บ่ายดีเข้าโซนวิกฤตทันที 1.5 ถึง 2.8 กิโลปาสคาลนะฮะ ก็ลิ้นจี่ที่กำลังแทงช่อและสตรอเบอรี่ต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะเช้าเสี่ยงลาแป้งนะฮะเพราะความชื้นสูง บ่ายแดดแรงนะฮะพืชก็จะช็อกจนใบเหี่ยวให้รีบพรางแสงหรือคลุมหน้าดินเพื่อลดอุณหภูมิที่รากโดยด่วนครับ พื้นที่ภาคอีสานนะฮะอุณหภูมิก็เช้าต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียสนะฮะชื้น อยู่ที่ 65-85% บ่ายสูงสุด 29-32 องศาความชื้น 30-50% ก็อากาศวันนี้ก็ น่าจะโหดร้ายต่อพืชอยู่พอสมควรนะครับสำหรับภาคอีสานโดยเฉพาะพื้นที่ลมกระโชกอย่างยโสธรและอำนาจเจริญค่าแรงดึงน้ำก็พุ่งสูงถึง 3.2 กิโลปาสคาล เข้าข่ายวิกฤตนะครับมันสำปะหลังและก็แก้วมังกรก็เสี่ยงนะฮะใบเหี่ยวเฉาถาวรนะฮะเพราะว่าลมจะกระชากความชื้นออกไว เหมือนถังรั่วเนี่ยครับพี่น้องให้งดปุ๋ยทางใบช่วงบ่ายแล้วก็เน้นให้น้ำโคนต้นแบบซึมลึกเพื่อพยุงชีวิตนะฮะ พื้นที่ภาคกลางนะครับอุณหภูมิเช้าต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียสครับชื้น 75-90% บ่ายสูงสุด 31-34 องศา ร้อนนะครับชื้นความชื้นก็อยู่ที่ 45-60% นะครับบ่ายวันนี้ร้อนระอุเลยนะฮะภาคกลางนะฮะก็โดยเฉพาะสระบุรีลพบุรีและสมุทรปราการที่มีลมหนุนด้วยก็ค่า VPD แตะไปที่ 3.0 กิโลปาสคาลนะฮะมะนาวและก็กล้วยไม้ก็ระวังดอกและก็ผลอ่อนฝ่อร่วงนะฮะเพราะว่าพืชจะปิดปากใบหนีความเครียดนั่นแหละครับก็แนะนำก็ให้พ่นละอองฝอยนะฮะน้ำนะฮะลดความร้อนช่วงบ่าย บ่ายโมงก็เพื่อช่วยพืชพอหายใจได้ สำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกอุณหภูมิเช้าต่ำสุด 19-22 องศา ครับ อุณหภูมิต่ำสุดก็ชื้นอยู่ที่ 70-85% บ่ายสูงสุด 31-34 องศาความชื้น 50-65% ก็เป็นพื้นที่ที่รับมรสุมของลมกระโชกนะฮะ ยังอยู่อีกวันหนึ่งครับลมแรงผสมอากาศแห้งก็คือศัตรูตัวร้ายเลยของทุเรียนและก็มังคุดช่วงติดผลเล็กนะฮะซึ่งเสี่ยงร่วงกาวรูดเหมือนกัน แล้วก็รากก็ดูดน้ำมาชดเชยแรงลมไม่ทันนะฮะให้เปิดน้ำวงกว้างเลี้ยงความชื้นรอบโคนต้นแล้วก็งดการตัดแต่งกิ่งนะครับพี่น้องส่วนใหญ่ก็ในช่วงที่ลมกระโชกแบบนี้ พื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะฮะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์เช้าต่ำสุด 20-22 องศาชื้น 75-85% บ่ายสูงสุด 30-32 องศาความชื้น 60-75% ก็แม้อากาศจะดูสมดุลกว่าภาคอื่นๆนะฮะดูแล้วภาคใต้บนเนี่ย VPD อยู่ที่ 1.1 ถึง 1.8 นะครับแต่ลมกระโชกที่ประจวบคีรีขันธ์นะก็จะทำให้พืชสูญเสียน้ำเร็วกว่าปกตินะฮะ มะพร้าวน้ำหอมแล้วก็สับปะรดโรงงานต้องระวังเรื่องฉีกขาดของใบนะครับพี่น้องก็ ให้น้ำช่วงเย็นเป็นหลักนะครับเพื่อเก็บสำรอง ในลำต้นไว้สู้กับแรงลมในวันถัดไปประจวบนี่น่าจะ มีลมกระโชกอีกวันหนึ่งว่าพรุ่งนี้นะฮะ พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ ชุมพรถึงนราธิวาสนะครับ ก็จะมีสภาวะที่มีฝนโปรยปลายบางแห่งในสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง นราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดเช้านะฮะ 23-26 องศา ความชื้น 80-95% บ่ายสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ความชื้น 65-80% นะฮะ ใต้ล่างอากาศก็ยังอยู่ในโซนนาทีทองนะครับ วันนี้พืชปรุงอาหารได้ดี แต่ต้องระวังลมกระโชกแรงที่อาจทำให้เกิดกิ่งหักนะฮะ ยางพาราและปาล์มน้ำมันก็จะให้น้ำยางดีนะครับ แต่ หลังลมสงบควรตรวจอะไรครับของพี่น้องทำอยู่แล้วนะครับ ตรวจรอยแผลกิ่งก้านพ่นสารป้องกันเชื้อราเพราะความชื้นตอนเช้าที่สูงมากนั่นเองนะฮะก็ซ้ำเติมรอยแผลพืชได้ครับสป.ลาวนะครับ ก็ลาวตอนบนเช้า 10 ถึง 15 องศาเซลเซียส 85-98% นะฮะ ความชื้นบ่ายอุณหภูมิพุ่งขึ้นไป เล็กน้อยนะครับ 25-29 องศา ความชื้น 35-55% เกณฑ์อากาศดีนะครับสำหรับลาวตอนบนนะฮะกาแฟในสวนกำลังโตสวยนะครับ แต่ต้องระวังน้ำค้างตกค้างที่ใบนะครับ อากาศของลาวตอนล่างนะครับ เช้า 16-20 องศาเซลเซียส ความชื้น 65-80% บ่าย 30-34 องศานะฮะร้อนนะครับลาวตอนล่างเนี่ย ความชื้นตกลงมาเหลือ 30-45% เอง วิกฤตหนักนะครับ อากาศสูบน้ำรุนแรง VPD อยู่ที่ 3.7 กิโลปาสคาลสูงสุดนะครับ มันสำปะหลังแล้วก็อ้อยนะครับ ก็เสี่ยงเพลี้ยแป้งระบาดหนักจากความแห้งจัดนะฮะให้รีบกักเก็บน้ำแล้วก็พรางแสงช่วงบ่าย ก็น่าจะทำได้ประมาณนี้ ปิดท้ายกันที่สถานการณ์ทางทะเลนะครับพี่น้องชาวเรือฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนตอนล่างคลื่นยังคงสูงอยู่ประมาณ 1-2 เมตร ฝั่งอันดามันทั้งตอนบนตอนล่างคลื่นสูง 1 เมตร สวัสดีครับ